สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel วันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวงานหน้ากากนานาชาติ บริเวณลานปู่ไหลคำมาครับอุ้ยมันจะดีดี อันนี้หน้ากากพี่บุงเตาหน้ากากนานาชาติเด้อพี่น้องทั่วโลก โอ้ได้ยินข่าวว่ามาหลายประเทศเติบอยู่เลยนี่นะมีเกาหลีมีประเทศใดเนี่ยวะที่ก็เห็นนะ มาเลอินโดใช่ไหมพี่น้อง อันนี้พี่คนน้ำ อันนั้นก็พี่ตะโขน คุณนะ โอ้คนจัดเวทีงามจริง ซีซั่นนะ บอกทางในเวทีกลางมีการแสดงเยอะแยะมากมายเด้อจากหลายประเทศตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่ห้านะครับผม อันนี้ห้องพี่ตะโขนครับผมนี่นะ อืมพี่ตะโขนเล็กครับระบายสีพี่ตะโขน สวัสดีครับ นี่กับพี่ตะโขนครับผม อืมงามใช่ไหมเนาะ ชมได้ซื้อได้ครับชมได้ซื้อได้ สวยงามครับผม อันนี้พี่คนน้ำครับพี่คนน้ำ อืมชมได้ซื้อได้ครับผม ตอนนั้นเพิ่นกำลังระบายอยู่ สวยงามพระรามแปด มุมนี้เป็นผีบุ้งเต้ากับผีบุ้งเต้าหูเหลียครับผม นะพี่บุ้งเต้าครับพี่บุ้งเต้า โอ้กำลังระบายซี่ คุณนะทีมงานนักแสดงครับผมเตรียมตัว <laughs> สวัสดีครับท่านสจสวัสดีครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายกับคนดังสิ
เออถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงครับผมโอ้เนี่ยเพิ่นสิแสดงอยู่เนี่ยพี่น้องเนี่ย มองแยกสะพานเลยพาเลสนี่นะ หน้าลานพญานาคปูไล่คันมานี่นะ จัดมองให้เจ้านายนั่งแล้วพุ่นนะคือสิแม่นสิมาแสดงนี้นี่นะ พุ่นนะเก้าอี้นั่งเต็มเองเต็ง พี่น้องปองไปก็สิยืนลุมเบิงแล้วเนาะแม่ค้าแม่ขายทางพี่กะสินค้ากะไล่เด้อพี่น้องพวกนะโอ้หลายจริงเนี่ยอยู่เนี่ยกินนะ พุ่นนะเองเต็งเองเต็งพี่น้องมาเด้องานหน้ากากงานหน้ากากนานาชาติสามถึงหก สามถึงหกสิงหาคมเพิ่นสิแห่ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบักกอว่านะสิเริ่มจากพอโรงเรียนที่สะอาดพุ่นนะ มาฮอดได้เนาะบัดนี้มันสี่สิบแปดนาฬิกาแล้วค่อยไปย่างเลาะเบิ่งก่อนฮอดได้ก่อน ย่างไปหาเพิ่นก่อนรออยู่ลานพญานาคบ่มาจักเที่ย อืมย่างมาเบิ่งก่อนนะว่าสิแห่ยามได้ว้ากำลังตั้งขบวนอยู่พ่อพี่น้องพ่อ ขบวนอยู่โรงเรียนที่สะอาดพ่อ อันนี้ฮอตเขาย่างมาฮอต สี่แยกตลาดเช้าแล้วนี้นะ โอ้ไก่เติบกันละเมียเติบกันละ ย่างต่อครับย่างต่อ ย่างต่อพี่น้องย่างต่อ ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว โอ้ บ่ถ่ายเจ้าของหรอกผู้ให้ให้สามีละ เออห้องแต่ฮอดนี่หนึ่งพี่น้อง ฮอดได้นี่นะห้องแต่ออกจากหน้าโรงเรียนที่สะอาดมานี่นะ ขบวนแรกเป็นแห่ต้นดอกไม้จากอำเภอท่าลี่ครับผม ตามด้วยกองยาวคนอีสาน โอ้เลียดดีจังเด้อกองยาวคนอีสานเนี่ย เดี๋ยวสิกลับมาทายเพิ่นอีกรอบหนึ่งก่อนให้ไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อน คุณนะ กองยาวคนอีสานราชภัฏเลย อำเภอนาแห้ววะนะวะ จากแสงผ่านาแห้วแห่ต้นดอกไม้ เอาต้นดอกไม้บ่หันตังเฮีย โอ้มาแล้วของหน้ากากประเทศจีนนะ หน้ากากประเทศจีนพี่น้อง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิเริ่มต้นใหม่เอาสำเนียงก็เหลือพี่น้องคลิปนี้เนี่ยนะมามาเดี๋ยวพวกได้อยากมาเบิ่งมาเด้อ